สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เด็กออทิสติกและเด็กพิการในจันทบุรี 102 คน ปลื้มปิติเข้ารับมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มค่ะ ที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายเกรียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษา ให้แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่ม โดยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีมีผู้ที่ได้รับประทานทุนจำนวน 102 ทุน ทุนละ 5,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน 515,000 บาท สำหรับทุนสนับสนุนการศึกษาเด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่ม เกิดจากพระอัจฉริยภาพของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จากการทรงงานพัฒนาสังคม ทรงเล็งเห็นว่าบุคคลที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้หรือบุคคลออทิสติกยังไม่ได้รับโอกาสในด้านต่างๆ อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม และด้วยมูลนิธิคุณพุ่มนี้ได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกถึงคุณพุ่ม อยากจะช่วยให้เด็กๆที่เป็นออทิสติกและเด็กพิการ เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้คุณพุ่ม โดยอยากให้เด็กพิเศษคนอื่นๆ ได้มีโอกาสพัฒนาได้อย่างเท่าเทียมกัน โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวให้ผู้ปกครองเด็กที่ได้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้นำทุนการศึกษาไปใช้จ่ายในการดำรงชีวิต พัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ ให้กับผู้พิการ ด้วยความประหยัดเหมาะสมกับเป็นทุนการศึกษาในมูลนิธิคุณพุ่ม และทั้งนี้ขอให้ผู้ปกครองใช้ความอดทน ความรัก ความเสียสละ ในการดูแลเด็กออทิสติกและเด็กพิการ ให้พัฒนาศักยภาพในการใช้ชีวิต อยู่ร่วมกับคนปกติในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ